สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งแนวทางการเลี้ยงกุ้งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ในสภาวะที่ราคากุ้งตกต่ำโดยเฉพาะเรื่องของคอนเซปต์ในเรื่องของการเลี้ยงให้ได้กำไรโดยการลดต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวลดความเสี่ยงในเรื่องของโรคการเลี้ยงให้เข้าเป้ากับไซส์กุ้งที่ตลาดต้องการรวมถึงนะครับผมการบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งให้มีการบริหารจัดการต้นทุนที่ดีเชิญเลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ทางเจ้าของฟาร์มนะครับครับสวัสดีครับพี่อุ๊ดเป็นทางการสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมกิติเชษฐ์ครับสุขบำรุงทรัพย์นะครับชื่อเล่นชื่ออู๊ดนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มกุ้ง
ครับ ครับอยากจะทราบว่าในส่วนประวัตินิดนึงว่าพี่อู๊ดเลี้ยงกุ้งมานานหรือยังครับ
ครับ เลี้ยงมาตั้งแต่ประมาณสัก30 ปีได้แล้วครับตั้งแต่ตอนจบมัธยมก็เริ่มเลี้ยง
ครับ สมัยกุ้งกุลาดำ
ใช่ครับ
จนปัจจุบันก็คือทั้งหมดเป็นกุ้งขาวละ
กุ้งขาวแล้วครับ
ครับผมในส่วนของตัวปัจจุบันกับเทียบกับในอดีตความยากง่ายในการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างพี่มา
มันต้องพัฒนาครับก็พัฒนาเปลี่ยนไปเรื่อยมันก็ต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งจะไปเลี้ยงแบบโบราณก็ไม่รอดครับ
ครับ ครับปัจจุบันฟาร์มของพี่อู๊ดเราใช้ระบบการเลี้ยงยังไงบ้างครับ
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกึ่งมาตรฐานแล้วครับกึ่งพัฒนาครับครับ
ก็กึ่งพัฒนาละ semi intensive
ใช่ครับก็ต้องมี
ครับ
70% แล้ว
ทำไมเราถึงคิดว่าการเลี้ยงกุ้งในปัจจุบันต้องใช้ระบบการพัฒนาเข้ามาช่วยตรงนี้ครับ
คือหนึ่งคือลดต้นทุนลดความเสี่ยงครับนะครับแล้วก็ควบคุมการเลี้ยงแล้วก็ผลผลิตครับ
คุมงาน ปัจจุบันของพี่อู๊ดเนี่ยเรามีฟาร์มอยู่ทั้งหมดกี่ที่ครับผม
มี4แปลงครับ
4แปลงใช่ไหมครับผมตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ ใช่ครับ
ผมจะถามนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยการเลี้ยงระบบการเลี้ยงของพี่อู๊ดเนี่ย เราคอนเซ็ปต์การเลี้ยงของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็บ่อผมก็จะเป็นปู PE 70-80%
ทำไมถึงต้องปู PE พี่
หนึ่ง
มันต่างจากบ่อดินยังไง
บ่อดินเนี่ยการจัดการเรื่องตะกอนยากครับน้ำขุ่นสีกุ้งทำยากกุ้งโซนนี้จะเป็นกุ้งขายแม่ค้าเนาะถ้าสีไม่สวยขาวๆแม่ค้าก็ไม่อยากได้ครับ
ครับ ครับ ครับอันนี้คือความจำเป็นที่เราต้องจัดการเรื่องตะกอน
ใช่ ใช่ครับ
เลยปู PE
ใช่
แล้วเรื่องของความยากง่ายในการเลี้ยงต่างกันไหมครับ
ต่างครับพอปู PE เนี่ยเวลาฝนตกหรืออะไรเนี่ยน้ำที่จะลงไปจะคุม pH ง่ายกว่าถ้าเกิดเป็นบ่อดินเนี่ยมันจะชะดินลงไปน้ำจะขุ่น pH จะตกแต่ถ้าเกิดเป็นบ่อ PE เนี่ยมันจะไม่ค่อยน้ำจะนิ่งกว่า pH พวกแอลคาไลน์ก็จะนิ่งกว่า
ครับ ก็คือตัดเรื่องของตัววงจรดินที่ทำให้ค่าน้ำแกว่ง
ใช่ใช่
ค่า pH แกว่งก็คือทำให้เราเลี้ยงได้ง่ายขึ้นตรงนี้ก็คือเราเป็นเหตุผลที่ปู
ใช่ ใช่ครับใช่
PE
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของระบบอะไรต่างๆความปลอดภัยอะไรพวกนี้ก็ปกติ
ปกติครับ
เห็นความสำคัญตรงนี้ยังไงพี่
คือก็ลดความเสี่ยงอะครับถ้าเกิดเราคุมเหมือนมีระบบจัดการคุมบ่อคุมตะไคร่อะไรเงี้ยก็จะช่วยเรื่องลดความเสี่ยงเรื่องโรคนั่นแหละ
มีผลช่วยได้เยอะไหมครับพี่
โหมหาศาลใช่
แสดงว่าแถวนี้ก็คือ
ยังดุอยู่ครับมันมีพวกหัวเหลืองพวกอะไรยังมีอยู่ยังเจอ
อ๋อเพราะว่าเป็นเขตน้ำจืด
ใช่ยังเจอ
อันนี้คือฟาร์มพี่อู๊ดนี่คือเราใช้น้ำจาก
น้ำจากใต้เขื่อนเป็นน้ำจืดเนาะ
เป็นน้ำจืดจากใต้เขื่อน
ใช่ใช่ครับแต่ว่าผมได้โชคดีหน่อยมันใกล้ประตูน้ำ
ครับ
ผมก็เลยมีวิธีการเอาน้ำเค็มเข้ามาใช้แล้วก็ซื้อจากรถน้ำเค็มด้วยส่วนหนึ่ง
หัวน้ำเค็มเอามาเจือจางตรงนี้
ครับ ครับ
เราแสดงว่าความเค็มเราก็ไม่สูงมาก
ไม่สูงมากประมาณ5ครับ5 6
อย่างนี้ก็คือถ้าความเค็มอยู่ระดับนี้ก็ EMS ก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่
ไม่รุนแรงครับ
ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
โอเคแล้วลูกกุ้งของทางที่พี่อู๊ดเลือกใช้เป็นยังไงบ้างพี่
ผมจะใช้ปล่อยแต่ลูกกุ้งSuper PL ของ CP ครับ
ให้พูดถึงความต่างว่าทำไมเราจึงใช้ concept ลูกกุ้ง Super PL ที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นเทียบกับลูกกุ้ง PL ธรรมดา
ผมคิดว่าความเสี่ยงจะน้อยลงความคุ้มทุนเนี่ยอาจจะประมาณทัก35วันถึง40วันเนี่ยอันนี้คือคุ้มทุนละรอดละคือ
หมายถึงว่ามาอยู่กับเรา35 วัน40 วัน
จะใช่ รอดละ เราจะโอกาสขาดทุนเราจะศูนย์ละ
เขาเรียกว่าเรายอมจ่ายแพงนิดนึงเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงช่วง 30 วันแรกให้เขาไป
แพงหน่อยนึงครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเผื่อมีอะไรปุ๊บแสดงว่ามาไอ้พวกที่มาเนี่ยก็ถือว่าแบบ
อืม ถือว่า
ผ่านละ
ผ่านแล้วครับครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ พวกเดทไตไม่ใช่เราเรียกว่าอะไรนะพวกสตรอง
ใช่ <laughs> ครับเห
พวกสตรองก็
มือนช่วยเราไปส่วนหนึ่งแล้ว
พอมาอยู่เรียกประมาณ35 วันก็ถือว่าถึงจุดคุ้มทุนก็คือแบบว่าไม่เจ็บตัวแล้วหลังจากนี้
ครับ ไม่เจ็บตัวแล้วใช่ครับ
ความยากง่ายในการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างที่เล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเป็น Super PL ที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยมันก็เป็นตามหน้าครับถ้าช่วงที่มันอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆก็อาจจะมีหัวเหลืองมั่งเจอมั่งนิดหน่อยขี้ขาวก็อาจจะเจอมั่งแต่ว่าเจอที่ไซส์ใหญ่แล้ว
ครับ
มันก็โอกาสไอ้นี่มันก็ลดลงแล้วความเสี่ยงคือการขาดทุนลดลงครับ
ครับของที่พี่อุ๊ดปล่อยเราปล่อยแน่นไหมถ้าเป็นตัว Super PL
ผมจะปล่อยไร่ละ 50,000 ถึง 70,000
ก็คืออยู่ค่าเฉลี่ยประมาณนี้
ประมาณนี้
แล้วในเรื่องของตัวจุดเด่นของมันอีกที่ได้ก็คือเรื่องของเราปล่อยลงไปปุ๊บมันกินอาหารแบบว่าเราปรับอาหารได้เลย
ใช่คือ ใช่ครับ2 วันหรือ3 วันเนี่ยคือเช็คยอได้เลย
เช็คยอได้เลย
เช็คยอได้เลยครับ
มันช่วยการเลี้ยงเรายังไงบ้างถ้าเราทำเช็คยอได้ง่ายขึ้นและเร็ว
คือพอเช็คยอได้เนี่ยอาหารที่เราให้เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปเผื่อมันละคือเราก็กินมันกินตามจริงไอ้ของที่มันจะเป็นของเสียในบ่อมันก็จะลดลงหมายว่ามันไม่ต้องไปเผื่อมันให้มันโดยว่าคือมันกินหมดจริงๆใช่ไหมแล้วเราก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปได้เลยครับ
อ๋อหมายความว่า ถ้ายิ่งเช็คยอดได้ไว
ครับ
เขาเรียกว่าโปรแกรมอาหารได้เป๊ะเนี่ยของเสียจะยิ่งลดลงเพราะว่าเราไม่ต้องแบบไปคลำทางว่าเฮ้ย
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ไปเดาใจว่ามันจะกินไหมไอ้ช่วง
อ่าครับถ้าเป็นกุ้งเล็กเราจะต้องเผื่ออาหารให้เขาเนาะ
20วันแรก
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ตรงนี้ก็เป็นอีก
ครับ
concept หนึ่งที่ทำให้เราเลี้ยงง่ายแล้วคุณภาพน้ำโอเคไหม
ใช่ ผมใช้ระบบ inline ครับมันก็น้ำผมก็จะค่อนข้างจะสะอาดกว่าเขาหน่อยหนึ่งไม่ได้ใช้แบบน้ำดิบเลย
inline ก็คือว่ามี
ก็ผมบอกฟังครับ
บ่อพักเพื่อจะ แล้วก็มาแบบว่าตกตะกอนหรือบำบัดก่อนแล้วก็ค่อยเติม
ใช่ใช่ใช่มันบอกก่อนแล้วมาเติมครับ
ครับพื้นที่แบบนี้
ครับ
การเลี้ยงของพี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ แถวนี้ก็ถือว่ายากไหมเป็นหน้าๆครับแต่ก็ยังถามว่ายังโอเคอยู่ผมว่าโอเคอยู่ครับ60-70%ถือว่าสำเร็จส่วนใหญ่ครับ
ครับ เป้าหมายของเราเราเลี้ยงกี่วันครับ
ของผมอยู่ไม่เกินผมจะขายไซส์หน้า3
ครับ
อายุไม่เกิน70วันผมจะเคลียร์
หน้า3ก็คืออยู่กับเรา70วัน
ครับไม่เกินนะสูงสุดคือ70
Super PL อยู่กับเราไม่เกิน70 วันประมาณ 60ถึง 70วัน
ไม่เกิน70 วัน อ่ะครับก็ดูไซส์
ครับ
อืม
ก็คือลดในเรื่องของตัวความเสี่ยงอยู่ที่อยู่ในบ่อดินของเราให้เยอะที่สุด
ใช่ ครับ
30วันแรกก็ตัดตอนไปที่โรงเพาะฟักเลยให้เขาทำลูกกุ้งเรามาให้
ครับ ใช่ ใช่
ครับผม โอเคในส่วนของตัวอันนี้คือเราสามารถที่จะใช้การจัดการเรื่องของตัวลูกกุ้ง Super PL แล้วก็รวมถึงการจัดการอาหารที่มีประสิทธิภาพ
ครับ
ช่วยลดต้นทุนตรงนี้
ครับ
อันนี้ก็คือเราจัดการในส่วนของตัว segment ที่ใหญ่ที่สุดไปละ
ครับ
ต่อไปเรื่องของตัวรองลงมาคือพลังงานนะพี่เพราะว่าในการเลี้ยงกุ้งประมาณ
ครับ
20% ถือว่าเป็นพลังงานนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันค่าพลังงานก็สูง
สูงครับ
พี่อู๊ดมีในเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานยังไงบ้างในการที่จะลดหรือว่าทำให้มันมีประสิทธิภาพยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
อืมก็พออายุกุ้งน้อยเนี่ยมันก็ลดพลังงานไปส่วนหนึ่งแล้วก็ผมเลี้ยงระบบน้ำถ่ายน้ำเติมนะครับผมก็จะมีพวกใช้ปั๊มเติมน้ำ
ครับ
ใช้อยู่ทุกบ่อคือของผมจะเป็นแบบเติมปั๊มตลอด
ก็คือใช้ปั๊มดูดออกไปตลอด
เจ้าครับดูตลอดเข้าตลอด
ครับปัจจุบันเนี่ยก็คือจะมีปั๊มเข้ามาแบบว่าเรื่องของตัว เทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่มากขึ้นเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนที่เราใช้ปั๊มดูดน้ำแบบในอดีตที่ผมเห็นอยู่
ใช่ ใช่ใช้ แบบเป็นคงโบราณครับ
ให้พี่พูดถึงประสิทธิภาพแล้วเรื่องของตัว benefit หรือความแตกต่างยังไงบ้างพี่
คือถ้ามันเป็นปั๊มโบราณเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่ามันลอยอยู่เนี่ยมันผมว่ามาเกิน6เดือนก็จะต้องมีปัญหาการซ่อมการรั่วของระบบบูทระบบอะไร
ครับ
ครับ
เพราะพวกนั้นคือเหมือนกับว่าเราเขาเรียกว่าอะไรนะสั่งตัดเอง
ใช่
ใช่ไหมคนเลี้ยงกุ้งหรือว่าคนแถวๆนี้ที่เป็นช่างเขาก็ผลิตกันเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผลิตกันเองครับ อืม
แต่คราวนี้ก็คือถ้าเรื่องของตัวการซ่อมบำรุง
ครับ
ต้นทุนที่มันซ่อมบำรุงจุกจิกบางทีเราอาจจะไม่ได้คิด
เพิ่ม ครับมันแฝงอยู่ในนี้
ใน แล้วก็ประสิทธิภาพด้วย
ครับ
การกินไฟเป็นยังไงพี่กับตัวเดิม
ก็ใกล้กันนะแต่ถ้าเกิดแบบคุณภาพปริมาณน้ำกับแรงมาแรงที่ใช้เนี่ย3แรงกับ5แรงมันก็ใกล้กันมันก็ลดค่าไฟไปในส่วนหนึ่ง
ครับ หมายถึงว่าปั๊ม
รุ่นเก่าเป็น5แรงรุ่นใหม่เป็น 3 แรงครับ
รุ่นใหม่เป็น3 แรงเท่ากับว่ามันก็กินไฟน้อยลง
น้อยลง
ตรงนี้คือเราเห็นผลไหมพี่ถ้าเราเทียบเป็นเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายเฉลี่ย
ครับ ครับก็เห็นนะครับก็ลดลงค่าไฟก็ลดลงแล้วก็ปริมาณน้ำก็ทำเวลาสั้นลง
ตรงนี้ก็คือถามว่าตอบโจทย์เรื่องของตัวการลดต้นทุนของเราด้วย
ด้วยครับ
ผมแย่งพูดหมดเลยเนี่ย <laughs> พูดไม่ได้พูดเลย
<laughs>
<laughs> ก็เรื่องของตัวอีกอันอีกประเด็นหนึ่งก็คือปัจจุบันของเราเนี่ยเราใช้ปั๊มดูดน้ำเราใช้ปั๊มเนี่ยในส่วนของเฟสไหนยังไงบ้างครับผม
ใช้ดูดตั้งแต่เตรียมบ่อใช่ไหมครับผมเตรียมบ่อเสร็จผมก็ใช้ปั๊มเนี่ยดูดเข้าเลย
อืม อืม
เข้าเสร็จปุ๊บพอน้ำพอก็จะมีปั๊มที่ดูดตรงกลางเพื่อเอาเดนออกครับแล้วก็ผมก็จะเติมจะถ่ายวันหนึ่งประมาณ
เลนออก อ่า
2-3 ชั่วโมงก็จะเติมเข้าตลอด
อืมครับผม
อย่างนี้ครับ ตอนกุ้งกินอาหารเยอะๆแล้วช่วยลดของเสียในบ่อมันไปด้วย
ครับก็พูดมาถึงบ้านพูดมาถึงขั้นนี้แล้วนะพี่เอ่ยชื่อให้หน่อยนึงก็ได้ว่า
อืม ครับ
เราใช้ของเขาอยู่อะไรเงี้ยฮะ
ครับอืม
ก็เป็นของ
HPC ครับ
SCP ปั๊ม
S ครับ
อันนี้คือถ้าเราจากที่ประสบการณ์ที่เราได้ลองใช้มาประมาณสัก
สัก6 เดือนครับ
เป็นยังไงบ้างพี่6 เดือนที่2ขอบได้ไหม
ครับได้ครับ
ประสิทธิภาพความพึงพอใจเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
ก็ดีนะครับเขามีหลายหลายหลายขนาดให้ตอบโจทย์ใช้ขนาดเล็กแบบใช้ส่งใกล้ๆก็มีแล้วก็ขนาดที่เป็นปั๊มแรง5แรงเนี่ยส่งไกลๆก็มีครับก็ตอบโจทย์ครับผมมีใช้
ตอบโจทย์
หลายรูปแบบมาก
อืม
ครับที่ฟาร์ม
ครับตอบก็คือตอบโจทย์เรื่องของตัวประสิทธิภาพแล้วก็เรื่องของตัว
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าบางทีบ่อตั้งต้นผมมันอยู่กับบ่อสุดท้ายมันอยู่ไกลกันทิ้ง300
พลังงานที่ลดลง
เมตรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องใช้ที่เป็นแรงม้าสูงหน่อย
อืมแต่ก็กินไฟลดลงถ้าเทียบกับตัวเดิม
สามแรง ครับพอลดลง ตัวเดิมครับ
ครับผมเพราะเขาคิดมาแล้วเนาะ
ครับเขาคิดมาแล้ว
<laughs> โอเคสุดท้ายครับพี่อู๊ด ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของตัวในมุมมองที่ตอนนี้คือเราเจอปัญหาเรื่องของตัวเศรษฐกิจกำลังซื้อในต่างประเทศที่มันตกต่ำลง
ครับ ครับ ครับ
ราคากุ้งก็เป็นอย่างนี้
ครับ
มีอะไรอยากจะสื่อถึงเพื่อนร่วมอาชีพเราหรือว่ามองว่าเราจะปรับตัวยังไงหรือว่าจะทำยังไงดีกับในปัจจุบันนี้
ถ้าถามผมเนี่ย
อ่ะ
ผมว่า กุ้งเนี่ยมันจะมีหน้าดีและหน้าราคาถูกกับหน้าราคาแพง
อืม
นะครับ หน้าราคาแพงเนี่ยมันก็อยู่ช่วงปลายปีเนาะช่วงเนี้ยมันจะเข้าหน้าราคาถูกถ้าถามผมจริงๆเนี่ยโซนบ้านแปดริ้วเนี่ยมันยังพอเลี้ยงได้ครับคือราคาเนี่ยของผมมันมีแม่ค้าคนกลางเนาะ
ครับครับ ครับ ในพื้นที่แปดริ้ว
ในพื้นที่ใช่ราคาจะบวกจากราคามหาชัยที่เขาตั้งมาเนี่ย25 บาทถึง30 บาทต่อไซส์เฉพาะไซส์ใหญ่นะครับไซส์เล็กปกติก็ยังถือว่าคนแปดริ้วโชคดีส่วนถ้าถามผมให้ผมแนะนำคือช่วงเนี้ยมันถูกก็ซาปล่อยครับมันผลผลิตมันเยอะถ้าถามผมนะมันเยอะแล้วก็ต้องทำไปเลี้ยงกุ้งที่แบบไซส์ที่เขาตลาดต้องการคือไซส์ใหญ่หน่อย
อืม อืม ไซส์ใหญ่ของพี่นี่คือประมาณไหนฮะ
คือสามเป็นหน้าสามหน้าสามขึ้นไปครับแล้วก็เป็นเหมือนมันก็เป็นตลาดรองรับคือคนก็ยังทำกันได้น้อยโซนนี้ก็ยังแบบยังพอทำได้ครับ30
หน้าสามขึ้นไป
กว่าตัว
ก็คือว่าถ้าใครเลี้ยงอยู่ในอาชีพนี้ต่อก็ถ้าจะเป็น
ครับ
ควรจะไปที่หน้าไซส์ใหญ่
ใช้ใหญ่ครับ
แต่ถ้าแบบดูแล้วแบบเฮ้ยไม่น่าจะค่อนไหว
ก็ ก็ปล่อยปล่อยน้อยลงไปหน่อยเพื่อเลี้ยงลูกน้องไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอ
ก็ชะลอลงนิดนึง
ช่วงไปช่วงกันยาตุลาก็เริ่มปล่อยไปขายปีใหม่มันก็ช่วงนั้นราคามันก็พีคขึ้นมาแล้ว
ก็ต้องประคองตัวกันไปอดทนกันไปเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
<laughs> โอเค
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่อู๊ดมากเลยสำหรับเรื่องของตัว
ครับ
คอนเซ็ปต์และแนวคิดในการเลี้ยงกุ้งของทางฟาร์มพี่ขอบคุณมากครับพี่อู๊ด
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ